ລູກໃພ້ລູກເຂີຍບໍ່? ສົ້ມນັ້ນແຫຼະແຫ່ງແຊບ.
เห็นบ่น่ะ
ส้มมันหวาน
ล้างถ้วย
น้ำมันนะกะเอาเสื้อให้เพิ่นแล้วดิ จะนั้นมันก็ตุ้ย เอากินได้ไหมฮะ
ก็คือบางทีอันนี้
หืม
อันนั้น
เอากินแต่ลูกชิ้นน่ะ มันเยอะแต่ลูกชิ้นนี่ อ่าน เพิ่นละตก
น้ำตก
นั่น
ให้เออไม่เอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้มากินอันนะ เฝอ ก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ นี่ เส้นเฝอ
กินก๋วยเตี๋ยว มาเด้อ มาเด้อ ลูกค้าหลายๆ
35,000
ลาไปสั่ง
เฝอมีลูกชิ้นนำ ต้มกระดูกโง่
จะโหลคนละ
ข้าวเปียบอล
ลูกให้ลูกนี่แหละ ลูกฮิตลูกยืด ลูกเอ้ยหนัง
ฮะ
เนี่ยนี่ต้มมันแล้วนี่นี่ อันนี้เด้ อ๋อ เลยไหม เอากระโตกเสื้ออันนั้นเหรอวะ
จะไปกินบ่
บ่ อีร้อยสิเฮ็ดเพิ่น
กินแช่ข้าวเปีย
แช่ข้าวเปีย เอาเอิ้นมากินข้าวเปียนำกันแน่
มาเด้อ FC ทุกคน กินข้าวเปียนำกันเด้อ
อีร้อยโลเองเลยบ่หั่น เอาไปโลเบิ่ง ไปล้างเบิ่ง อันนี้อันอีแม่โลอันนี้ เบิ่ง พาไปเบิ่งน้ำซุปก่อน อีร้อยถือเลขสองงวดบ่ มาเลย
งวดเดียว
งวดเดียวนะ ถือเท่าไหร่นะ
140,000
อันเดียว 140,000
อันนั้นนะ ถือเลขนี่ 140,000
ล้างข้างในนะบ่นี่
2,000 โทษ
ต้มน้ำกระดูกโง่
แล้วปลานันเด้ ปลานันก็ไม่เลี้ยงคือ อ่ะ ฮิตยืด
สุกเลยนะ
สุกแล้ววะ
มีโลพักนะ
โลอี
หลอดอีช่างอีจอนชื่อเรื่องฉัน
อยู่นำพ่อเฒ่า
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้หน่อย เอาไปไว้ก่อน จะได้กินพร้อมกัน มาบัดนี้ เอาสีอันนั้นก่อน โลก่อน มา มาดิ
บ่งเอาบ่
เต็ม โลจนเต็มพี่น้องเลย นี่มีเส้นข้าวเบะนะนี่
ก็ไหนหลายขนาดนั้น
เมื่อละ
นี่
ซ่อมกูอยู่นี่มันไม่เห็นหรอก
นิวจัก
ເສັ້ນເຂົ້າເປະນີ້ ມາແລ້ວมันยื่งขึ้นนะ เฮาก็จังตักเอาก็ได้ตัวนี้ มาเด้อ เพิ่นเลยจะกินข้าวเปะ ที่บางสิโลให้กิน
ของเฮาเด้อ มีผัก
เต็มเลย
อ้าว ของยังไม่ได้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
มัน
รอมันเฮิงๆ เนี่ยเนาะ มันยังแซ่บ ให้มันนุ่มๆ นะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ได้กะปิ
ถ้ามันมีนุ่มกะ มันมีแซ่บปานนั้นเนาะ เต็มเลย โหลดเซอร์โมนึง นี่ตัวนี้ น้ำมันนะ น้ำซุป เบิ่ง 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 ซีมมาก่อน
เฮ็ด เปรี้ยวนะ ยังใส่เองได้เลย
ครับ
เปรี้ยวนะ
มีอันนั้นพริก
ได้พริกไทย
เอา เป็ดอยู่ไหนเนาะ เออ โอ้ หลาย ถ่ายได้ มันกินหมดบ่
นั่งน้ำมาเล่น นั่งน้ำเจ้า ลูกเจ้า
เอาน้ำมาให้นะ เอาน้ำบ่
หาพอแล้ว
เต็มอยู่เลยนี่นะ ตาใหญ่กว่าท้องนะครับ พักก่อนนะ พักก่อน เอานี่
ต้องเอาน้ำตาลมาเลยเด้อจ้ะนะ
อีล่าน้ำตาลน่ะกระปุกหั่น ยิบมันจะกินน้ำตาล นี่ผักอันนี้ อันนี้ อีร้อยถืกเลขนะ นี่อะไรร้อยเลขมา
เฮ้ย ร้อยมาเชื่อ เอาวันนี้ไปซื้อ นี่สิว่าอีร้อย โอ้ย โน่ โอ้โก้ย เราพักกัน เอา ถ้าเบิ่งพุ้นแหละ ยามกินพุ้นแหละ พักก่อนวันนี้ เอาผักเซอร์ ก็คือสิแห้วแล้วแหละ
ได้บัตรอันนั้น ยา ยาจะบัตรจะบาย
นี่ อ่อนๆ แข็งๆ เป็นน้ำผักบง นะ เอาน้ำกัน ตักแล้วนะ เต็ม
เฮ็ดนะ หน้าตาทำลายงามนะเนี่ย ไม่ได้มีเฮ็ดบ่ ลูกหลานไม่ได้
ลูกคนตัวหนึ่ง
มีตาทำลาย
ลูกไทยก็มาอยู่
สมมติ
เออ นั่นไง มันเผ็ด
ลูกไทย ลูกไทย ลูกเคยบ่
มีแต่ลูกไทยนั่นแหล้ว
ลูกมันหลานตายแล้ว
ลูกไทยก็ใครกุดทางนึง
แต่ทำงานกรุงเทพฯ กินอันนั้น
บะ อะไรเท่านึงรถมาหากันอีก
แม่เลยนะ
เอาไม่เอา
เอาเป็นประจำคันคุณ
เขารู้งานเนาะ
ยังไงมัน
เขาโรงงานคือ ยืด
ไม่เห็นหนังสือ อ่านกระบอกอยู่จกอยู่จกฮะ เห็ดแข็งกู
อันนั้นก็บอกไม่พังอย่าไปจกเอง
อ่านไม่เป็นนั่นแล้ว เขาเขียนในวันนี้ห้ามจก แห้งเอามือลงไปเอา บดเท่านั้น ก็บอกว่า
พี่ไก่นี่คุณต้องชมเลย
เมื่ออีสานเห็ดยาง สาเพื่อ
ว่าไปบอกเขาว่าสายเลยเขาข้ามฮึ
อีสาน เฮ้ยแต่ตันนะไม่เห็น อีสาน
มันอิ่มเลยแล้วมัน กิน
อยู่เมือง
โอ้น้อยวะขอให้รักอายที่ตาย เอาเสื้อชิดแค่ว่าเอาเสื้อเช็ดไม่เอาตีนชิ้นมาเช็ด
<laughs>
ดอยจะมาฟัน เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อโอ้ย
เดี๋ยวนี้นะอันตัวบุกจื้ออยู่
พอมา พออย่างนั้นนะ
หนักอยู่
แล้วก็ว่าเอาไว้ไม่ได้เจ็บ สองมือแล้วไม่ได้เจ็บ
มือเราแม่เชื่อ
อันเขาปีนี้
ก็คือการทำมัน
มันถุงน้อยก็มีถุงใหญ่นะ
แง่ของใหญ่เหรอ
กะปิมันตัวถุงน้อยๆนี่ มัน
ไม่ต่อทางที่ห้า
ยันทงเครื่องโหลมันมีจัก มันมีตัวน้อยตัวใหญ่
ชอบว่า
เมื่อกินข้าวเป็ดแม่จะไปเอาไอ้นั่นกัน จน ทำ
นะ น้องจมหอยเดี๋ยวอาบน้ำ เช่นเรือเรือก็เลยนะเจาะที่ลอยหน่อยเดือดกูเช้า
แม่นบ่อยู่
น่ะเส้นอันนั้นชำนีก็สีเหลืองๆนั่นละเจ้า
กรณีฮะ
อืม
เชื่อ
เราติดใจตัวนั้นนะ
เอออีเบเอาให้คอยกินตอนนั้นค่ะ
อิ่มยังว่าปะนังเหรอ
อิ่มแล้ว
ใส่เยอะ
อืม
ใส่อีนั่น
อิ่มแน่เลย
อิ่มแล้ว
ข้าวต้ม
ก็กินลายแล้ว
โอ้อ่อนไกลอะไก่ลีกเด้อช่วยเด้อที่บางเอ้ย
คันตึเหล็กไก่เฮา
มาซื้อน้ำเย็นเท่าปานนั้นหน่อย
มีซื้อเลย
เลย
อันนั้นละอ่อนเกาะมันเตือด่ะ เข้าไป
ถือเลขค่อยลอยถือนะ
มันตะบนเจาะเตือเตือไปนี่กินเด้อ
มันก็
เกาก็ต่างก็ไปนี่จ้านะนี่มาเกาตะอีหมักเลย
โอ้ย กรณีเขาเชื่อพริกชื่อ เชื่อครบเพื่อนน้ำปูน้ำปลาน้ำ ซอสคือกันมา
บ่ได้ใส่น้ำสดบ่ได้ใส่
แบบนั้นเลย
เออ พอไปซื้อหำตอนนั้นนะ
แต่มันต้ม เราต้มแบบ
แม่นเราขลับเราก็กินแบบ
กะลามไม่ช่างจนเห็นหมดน้ำชอกน้ำชดถึงฮะ
คนประหยัด
บ่แม่นประหยัดเอาของบ่อยากกินนะนั่นค่อยสิถาม ก็บ่ได้ว่าเสียแล้วเราก็กินช่องบวงกิน
เราก็กินที่กันหมด
เราเลยอิ่มแล้วเรากินเดียว
ต้องอยู่มันในโบ
นี่ล่างเอาแล้วหยุด
เอาไปเห็ดอีกแบบนี้อีก
มันจะได้
กินหลาย จองเตะหลาย
เอามาอีกเอามาอีก
ยอดเลยเนี่ยในทงหนึ่ง
เจือเรื่องมันไปตัวเอง โรมปีเนี่ยมันไกจาบัก
โอ้กินทำไมกับปะนัน
ใจ
นี่
ใจจังหวะ
ซ้ำนี่
หมอช่องคนมีเท่าจังวางว่าอ้าทุกคนน้อยๆก็กินเนาะจะแม่นนั่งกินสองคน
อีแม่คือสิกินเพื่อไผ่
แม่อยู่ในซับข้างหลังจ้ะ แม่
แม่นั่นเลย
แม่
ทำไมแต่ว่าโอเชฟคุยเก่งอะ เราว่าถูกกินคนน้อยๆจะใช่นี่ใช่บ่ปากบ่เคยกินเฉยเนี่ย
นี่เสียได้นี่ ผักโคเคบเนาะผัดลงไป
ไม่ได้เป็นนัวหรอตะกี้
บ่ตะกี้
เสิร์ฟแดกเกอร์
ใส่ที่เกลือปลาแดกตัวมีให้จะแม่น้องควิดหมอบางอย่างให้น้องจอ
อืม
เตะ
อันนี้เอาไม้ก็ได้ค่ะ
หน่อไม้เรื่องน้องอ่ะเอาที่ดินนั่นถมฝุ่นทิ้งไว้
ใช่ค่ะ ใช่คือ
มันจะเพ่ไปเถอะ ที่ดินแน่
ในมาสลีนี่จังแม่นพอขวัดกิน
ไก่ นี่ผู้อื่นมีแต่ไก่ คนมีตกนี่
มีออกบ่อนขี้ดินแข็ง นี่มันออกบ่อน ฝุ่นหลายๆบ่อนของโง่
บอกเขาว่าแนวนั่นเลยปู่มาโทรมาแต่งมาทะลึงกัน เอาน้ำมันรถไถน่ะสลาวสลาวสลาวก่อนจะเอาไปปู แมงไม้ก็มีเจาะมดก็มีเจาะอีก
อันนี้หมดพระเจ้า
ฮันดิ
แถวเงา
เมื่อนั้นก็เอาซ้อน่ะซ้อน่ะก็ทุบทุบทุบแล้วสลาวเขาไม่มีตามีแต่แนวนั้นได้เขาปู
แถวหัวโพนน่ะ เอาไปเลาะเบิ่งหมดเลย มันออกแต่บอลพี่ บอลคอโงนี่
ปูมาอันน่ะ มาสลี ขึ้นบักหลาย ไก่ฟัดกินจนหมด โอ้โห
โอ้เกะอ่ะอ๋อน้ำพริกตะไม้แห้ง
ก็แม่มีตาป้าธรรมสลีก็ยามีตาอันน่ะมันคือดีก็ เขาไปที่สาย ตอนเขาเห็นตอนนั้นนะบัดนี้เขาไม่ได้ไปเบิ่ง
ขาย ก็จนกินนี่ช่างนี่แซ่บ
คือน้ำล้างถ้วย
เอากูว่าอันนี้ก็แข็งนะ เพราะว่าเจ้าเฮ็ดแนวนี้เจ้าดังกว่าไผ
อันนี้
มันเฮ็ด มันเฮ็ดแล้วก็กินแหละมันว่าเขาบ่รู้จักแซ่บเอ้ยหนูอ๋อ ว่าแซ่บมันแนวนี้ข้อยอยากกินคู่มื้อมันดีใจอ่ะ
แซ่บขนาดนั้นบ่
ขนาดเขาว่าเจ้าเฮ็ดเป็นดอก
ได้มะนาวบีบได้แต่นะ
อันแนวนี้ข้อยอยากกินคู่มื้อเออ
กับจ้ำแจ่วปลาแดก
ปลาแดะแล้วก็ตะวนปลดเกี่ยวเกียบจาก
อันนี้เด็กหักเอาหวานนี่โอ้ แต่ก็ต้ม
อ่ะสิวันซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องกินแล้วแล้วเนาะ
แซ่บ
อีร้อยเป็นแล้วทางน่ะ
มีอิ่ม
ไม่อิ่ม รอเมื่ออีแม่เด้
กินหลายแม่
อีแม่ได้อิ่มบ่ปานนั้นเด้สะ
อิ่มแล้ว
ขอบมกขอบใจหลายๆโอ้ยแซ่บแซ่บ
ที่ครับสมเบิ่งนะพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันเมื่อคลิปนี้ก็สบายดีอยู่ดีไม่แห้ง
สบายดี
ยามค่ำคืนพากันกินเฟอมื้อนี้อาหารแลงเรียบร้อย อยู่ได้ไปอีกมื้ออื่นพุ่นแล้วจังว่ากันมื้อ มื้อนี้แล้ว อีร้อย
อีลอย
สองถ้วยพุ่นได้หน่อยฮะ
ช่องถ้วยเด้อ
ปรุงนี่บ่ฮะ
แซ่บขนาด
น้ำโนอยู่แล้วเสือขนอ สีเหลือบ่
ส้มนั่นแหละเห็นแซ่บ
ใช่ป่ะน่ะ
ส้มมันหวาน
ล้างถ้วย
น้ำมันนะกะเอาเสื้อให้พุ่นได้ดิ จะนั่นมันก็ตุ้ย
ล้าง
มีอันตุ้ยนะ
มีน้ำมันมีน้ำล้างกับอันนี้ก็
เดี๋ยวได้มันจะเกลือหมู
เขาว่า
เอากินได้ไหมฮะ
จะมันออกทาง
ก็คือบางทีอันนี้
หืม
ขนาด
เอา กินแต่ลูกซีนน่ะมันเยอะแต่ลูกซีนนี่ ฮะ จะได้มันยืงเด้อ
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ